ขายรถมือสองจังใดให้บ่ต้องถือกดราคานะครับผมมื้อนี้เซลกอบมีเทคนิคมาเว้าสู่ฟังนะครับผมอันดับแรกนะครับผมอยากขายรถเนี่ยเฮาลองทักเขาไปถามเต็นท์เขาเบิ่งก่อนนะครับว่ารถเต็นท์เขาเนี่ยรุ่นใดขายดีนะครับผมอ่าแน่นอนครับรถรุ่นนั่นนะครับผมถ้าเกิดมันขายดีอยู่เต็นท์เขาล่ะราคานะครับจังใดเขาก็สู้อยู่แล้วนะพี่นะจังใดเขาก็รับซื้อเขาอยู่แล้วนะพี่นะอ่าอันนี้คือเทคนิคนะครับลองทักเขาไปถามมาเต็นท์เขานะครับรุ่นไหนมันขายดีแน่อหย่างประมาณนี้นะครับนี่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมนี่รถเต็นท์ผมนะครับนี่ก็ขายดีที่สุดก็เป็น Isuzu D-Max นะครับผู้ใดอยากขายกระบะ Isuzu อยู่นะพี่ไม่ว่าจะเป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับโฉมใดก็ตามนะพี่นะผมรับซื้อนะครับผมแล้วก็ให้ราคาสูงพร้อมนะเอกสารบ่ยุ่งยากนะครับพี่ผู้ใดติดไฟหนอกไฟแนนซ์อยู่นะครับผมกะเข้ามาพูดคุยสอบถามมาได้เลยทางร้านปิดให้ใส่เวลา สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับผมเอกสารชัดเจนพร้อมนะพี่นะผู้ใดอยากขายรถนะครับผมมาตีเต็นท์อามมค่าสาขาปลวกแดงเซลกอบได้เลยนะครับโอเคมื้อนี้ก็มาบอกกล่าวประมาณนี้นะครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับไปเจอกันสวัสดีครับ